บู่แดงตอนนี้นะคะจะโปรโมชั่นอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สบู่แดงซื้อ หนึ่ง ก้อนแถม หนึ่ง ก้อน สบู่แดงเป็นอย่างไร สบู่แดงเป็นอย่างนี้ค่ะ สบู่แดงจะเป็นตัวแบบนี้นะคะ ส่วนสบู่ดำจะเป็นตัวแบบนี้นะคะ สบู่ดำเนี่ยจะอยู่ในกล่องสีดำค่ะ ส่วนสบู่แดงจะอยู่ในกล่องสีขาวค่ะนะคะ กล่องสีขาวค่ะ นี่อย่างนี้ อันนี้สบู่แดง สบู่แดงแก้ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำใช้ได้สบู่แดง สบู่แดงเนี่ยจะเป็นตัวนะคะ Soap Skin Whitening ค่ะ วิธีการทำงานของมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไล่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 นะคะจะกระจ่างใสนะคะ มันจะเป็นเซรั่มนะคะ มันจะเป็นเซรั่ม Soap Skin Whitening นะคะ เป็นเป็นเซรั่ม Soap Skin Whitening ตามนี้นะคะ เซรั่ม Soap Skin Whitening นะคะ ส่วนใครอยากได้สบู่ดำเป็นยังไง สบู่ดำสำหรับตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่และคนแก่คนเฒ่าเลยคนที่แพ้เหงื่อ และคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย และคนที่มักจะมีสิวขึ้นกลางหลังขึ้น สิวขึ้นหัวขึ้นไหล่ขึ้นตัวต่างๆ โดยเฉพาะสิวผื่นขึ้น ตัวนี้นะคะจะเป็นสบู่ดำทำจากผงเปลือกมังคุด ซื้อ หนึ่ง ก้อนแถม หนึ่ง ก้อน ร้อยเก้าสิบเก้า บาท